คำเตือน คลิปนี้มีความรุนแรง เนื่องจากจะมีการยิงเด็กทารกเกิดขึ้น ขอให้ทุกท่านใช้จักรยานในการรับชม ตายซะน้อง เป็นเม่นเลยน้องโถเอ๋ย ยิ่งหัวใหญ่นี่ยิ่งอันนี้ง่ายนะเนี่ย โอ้ยร่วงหมดเลย มา สวัสดีทุกคนครับ ผมเคน Kenny Nice วันนี้เราอยู่กันในเกม The Baby in Yellow ในคลิปพิเศษ ใส่ไข่ หลังจากที่เราเล่นจบในคลิปที่แล้วไป วันนี้ผมก็จะมาตามเก็บส่วนที่เหลือที่ผมยังพลาดไปกัน ซึ่งก็คืออันดับแรกก็คือแมว ใช่ผมเก็บมาครบแล้ว ไม่ก็คือจริงๆคลิปแรกผมได้แค่10ตัวใช่ไหมแล้วคลิปเนี้ยผมมาอัดเพิ่ม ตอนนี้กำลังเก็บตัวที่11ตัวที่12อะไฟล์อัดมันเดินเสีย ก็นั่นแหละครับ กลายเป็นว่าผมเก็บครบแล้ว12ตัว ขอโทษทุกคนด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังมีคอนเทนต์ที่เหลือ นี่เป็นไง ซึ่งก็คือสิ่งที่จะปลดล็อกเมื่อเราเก็บแมวได้ตามจำนวนที่เขาบอกนะ มาเลยอันดับแรกโหมดหัวโตไหนดูสิ จุย หัวเป็นลูกโป่งเลย ไหนดูสิอย่างนี้หัวแข็งหรือเปล่า โอเคโอเคโอเค สรุปคือเหมือนเดิม มาส่วนต่อไปมีอะไรนะ ความคมชัดต่ำสุดไหนลองสิ โอ้ย เฮ้ยโอ้โหกลายเป็นเกมภาพพิกเซลไปแล้วโอ้โหอย่างนี้รู้สึกเหมือนคุ้นเคยเหมือนเกมที่เล่นในช่องปกติ มานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งไปโอ้ยแต่ดูนานๆก็ปวดตาเหมือนกันนะ ขออนุญาตปิดคืนนะฮะ ส่วนต่อไปคือกล่องของเล่นนะเป็นไงอันที่เราอยากเล่นในคลิปที่แล้วมาลองเล่นเลยดีกว่างั้น ไหนกดใช้ เฮ้ยอะไรเนี่ยลูกโป่งบาสบล็อกหมอ หมอนี่คืออะไร เอาเป็นว่าเราจะลองเล่นทีละอย่างนะลูกโป่งเฮ้ยมาแล้ว ว้าว ลูกโป่ง ไหน เอ้ยลอยได้ด้วยน้องเล่นไหมลูกโป่งเอาไป <laughs> ไม่เล่นเหรอ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาเป็นบาสเกตบอลมาบาสเกตบอลไหนดูสิ เฮ้ยลูกบาสไหน เลี้ยงเฮ้ย น้องเล่นบาสไหมเอ้ารับนะ1 2 <laughs> ลองเฉยโอ้ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง โอเคบาสไม่เล่นเอาบล็อกไม่บล็อกบล็อกอะไรวะเนี่ย เฮ้ยบล็อกสี่เหลี่ยมเอามาต่อเลโก้หรือเปล่า นี่คุยตั้งบนโซฟาได้ด้วย น้องเล่นไป มาอันต่อไปหมอคืออะไรวะเนี่ยคุย อันนี้คือหมอเหรอ ไอเดี๋ยวมันไม่ใช่หมอผีแล้วเอ้ยหมอผีมันก็หมอด้วยว่ะ ไม่ใช่ <laughs> คนละหมอโอเคเอาไปว่ามันคือหมอผีนะน้องนะอ่ะนั่งดูกันไป อันต่อไปเฮ้ยปืนลูกดอกโฟมอย่างนั้นเหรอไหนดูสิ เฮ้ย ไหน จุยเฮ้ย เอาแล้วของเล่นดีเจ๋งแจ๋ว มาคลิปนี้มีความรุนแรงเนื่องจากมีการยิงเด็กเกิดขึ้นตายซะน้อง เป็นเม่นเลยน้องโถเอ๋ย ยิ่งหัวใหญ่นี่ยิ่งอันนี้ง่ายแล้วเนี่ยโอ้ยร่วงหมดเลย เป็นว่าน้องเอาไปเล่นนะนี่เอาไปเลย อันต่อไปเครื่องบินไหนดูซิ เครื่องบินเหรอไหนบินได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งบินได้ด้วย เอาว่าผมนึกว่ามันจะร่วงเฮ้ยเจ๋งเจ๋งน้องน้องมาดิมาดูมาดูดิมาดูดิ เครื่องบินเครื่องบินนี่ แล้วทำไมไม่บินวะ จะโชว์น้องเนี่ยเนยบินหน่อยบินหน่อยอ่ะเออนี่เป็นไงน้องน้องมองเครื่องบินนู่นไม่ต้องมองพี่ โอ้ยน้องไม่เล่นด้วยเลยเอารถไฟเอารถไฟ มา ไหนรถไฟมาเล่นยังไง วางกับพื้น ใส่ไปข้างหน้า โยนขึ้นฟ้า มันเล่นยังไงวะ น้องน้องเล่นเป็นไหมอ่ะพี่ให้น้องแล้วกันนะถือไปอ่ะ อันต่อไปอะไรเนี่ยไซโลโฟนไหนคืออะไรอ่ะ อ๋อไอเครื่องนี้ เอาไว้ตีหรือเปล่าเฮ้ยไหนเราขอลองตีหน่อย เฮ้ย เฮ้ยตีได้ไหน เฮ้ยเอาแล้วมาบรรเลงเพลงให้น้องฟังกันน้องวันนี้พี่จะมาเปิดคอนเสิร์ตให้น้องฟัง มา นี่ฟังนะฟังนะ เออเออเออ นี่พอไหม โคตรพอบอกเลยพี่นี่ระดับโลกไอ้น้อง อันต่อไปรถซูมี่เฮ้ย รถซูมี่ แล้วเล่นยังไงอ่ะวางกับพื้นเฮ้ย เฮ้ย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 เป็นไปได้ทุกคน มานี่มานี่มานี่น้องนี่ดูดินะ ไปเลย น้องไม่สนใจของเล่นเลยว่ะ เฮ้ยแล้วถ้าเราสแปมเยอะจะได้ไหมไหนไหนไหนขอลองหน่อยขอลองหน่อย มาไปเลย ไป ไปครับโอ้โหรถวิ่งเต็มบ้านอย่างนี้ไปเลยไปให้หมดไปไปไป เฮ้ยโอ้โหวิ่งกันเต็มบ้านเป็นแมงสาบเลย แล้วก็อันสุดท้ายอะไรเนี่ย question mark 3 ตัวไหน what เฮ้ย อะไรอะหยิบ มันคืออะไรอะ น้องมันคืออะไรวัดตาเฮก what ผิวเป็นจุดเพื่อหลอกตาซ่อนความจริงไว้หลังคำมุสากลบในเงาของ เด็กคาโคซา เอานี่หลอกให้ตัวตายเหรอ โตเออไอ้ question mark หลอกนี่มันหลอกผม <laughs> แม่งเอ่ยมาโอเคงั้นเอาเป็นว่าดูความลับต่อไปดีกว่ามีอะไรเล่นอีก โหมดดำขาวไหนดูสิ อ๋อโอเคกลายเป็นเกมภาพขาวดำ เป็นไงน้องพี่มองไม่เห็นแล้วน้องใส่เสื้อสีอะไร โอเคมาอันต่อไปอะไรเนี่ยไม่มีหมวก คืออะไรเอ่ย อ๋อใส่หมวกหรือเปล่าไหนดูสิเฮ้ย เฮ้ย เป็นไงโอ้โหนี่คือการปลอมตัว ปลอมตัวแบบ101ใส่แว่นแล้วติดหนวดโอ้โหนี่มันตะกะละครไทยชัดๆมาอันต่อไปหมวกแก๊ป เฮ้ยเอาว่ากลายเป็นวัยรุ่นท่านหนึ่ง อย่างเท่ดูดิโอ้โหหัวโตด้วย มาอันต่อไปมงกุฎเฮ้ยกลายเป็นราชาหนูน้อยแง่เป็นไงเฟียวฟ้าว อุ้ยอย่างนี้ก็ตรงตามเนื้อเรื่องเลยดิเนื้อเรื่องนิทานอะที่เป็นราชาใช่ไหม เฮ้ยแม่นั่นเป็นเจ้าชาย โอเคอันต่อไปอะไรเนี่ยหมวกปาร์ตี้ โอ้ โอ้โหกลายเป็นหมวกปาร์ตี้ เป็นไงสวยบอกเลย โอเคมาอันต่อไปอะไรเนี่ยหมวกโจรสลัด เฮ้ยอุ้ยอันนี้เท่ เป็นไงหนูน้อยเรากลายเป็นโจรสลัดไปซะแล้ว มาและอันสุดท้ายเงา ไหนเฮ้ย โอ้ย เท่จัดอันนี้ <laughs> แว่นนี้มันโคตรเท่เลยทุกคนโอ้โหเป็นไงโคตรเท่บอกเลยเฟี้ยวฟ้าว เฮ้ยโอเคงั้นใส่ไปงี้แหละน้องโคตรเท่เลยแว่นเนี่ย <laughs> ชอบอย่างชอบเลย มาแล้วที่ผมจะทำต่อไปก็คืออันนี้ เฮ้ย เอาว่าน้องกลายเป็นผึ้งน้อยไหนดูซิบินได้ไหมน้องบินโชว์พี่หน่อยบินไปเลย โถ่เอ้ยชุดก็บินไม่ได้เหรอเนี่ยนั่งที่เดิม แต่ชุดนี้น่ารักบอกเลย เอาละเราทำอะไรต่ออีกดีนะ ตรงนี้มีห่วงบาสทุกคน ทุกคนว่าเราจะเอาลูกบาสไปชูได้หรือเปล่า ไหนขอลองหน่อยนะ มาลูกบาสดูสิ อึ๊บโอ้ย อ่ะ อึ๊บ โอเคไม่ชูลูกบาสละชูน้องได้แหละมาเอาน้องมาชู อึ๊บ เอ้ย ชูได้เฉยอะไรครับเนี่ยไหนดูสิ19มาดู20ซิจะมีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ ว้าว ผู้สวยไหมน้อง เฮ้ยเกมนี้มันเจ๋งจังเลยครับมีอะไรเล่นเยอะด้วย เปิดของขวัญหมออ๋อไอที่เราปลดล็อกอันสุดท้ายใช่ไหม เนี่ยของขวัญจากคุณหมอผมก็งงอยู่มันคืออะไรตรงนี้นี่เองไหนดูสิ อุ้ย วัด เฮ้ยขวดนมหลากสี ให้น้องกินเหรอไหน น้องกินไหมอันนี้คืออะไรอ่ะเจ้าเฮ้ยวัดอะวัด อ๋อ ให้กินแล้วน้องตดแตกเฉย แสดงก็มีของเล่นเยอะนะเนี่ยนะไหนลองนี่ลองนี่ ไหนดูโอ้ย น้องก็เอาส่วนได้ โอ้น้องกลายเป็นน้องจิ๋วไปแล้วครับ เฮ้ยมามันหนุกหนุกขออีกขออีกนี่ลองนี่ลองนี่ ไปแล้วจอย เฮ้ย น้องระเบิดตัวเองหายไปไหนแล้ว น้องอ๋ออยู่นี่ เฮ้ยคืออะไรอ่ะไหนขอลองอีกทีได้ไหม มาอันนี้นี่มาลองนะโอ้ย ยิงเป็นปืนใหญ่เลยโถเฮ้ยเจ๋งแล้วก็สีอะไรอีกอะ เรายังไม่ลองสีอะไรเนี่ยอันนี้ป่ะอันนี้ลองยัง ไหนโยย วัด เฮ้ยตัวน้องเรืองแสง ลอยได้ด้วย เฮ้ย ไหนลอยหรือเปล่า เฮ้ยลอยได้จริงหรือว่าน้องจะกลายเป็นพระเจ้าไปแล้ว เฮ้ยโอเคเจ๋งดีว่ะชอบชอบชอบหมดยังเนี่ยอันนี้น่าจะหมดแล้วนะ เฮ้ยอ๋อใช่ผมนึกออกอย่างหนึ่งแล้วห้องใต้หลังคาเรายังไม่ได้ดูใช่ไหม เนี่ยมันล็อกอยู่เออใช่ผมว่าเราต้องหากุญแจให้เจอว่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะค้างคาแล้วเหมือนเกมไม่จบ มันจะอยู่ไหนได้วะ <laughs> อยู่ในนี้หรือเปล่าฮัลโหล ตรงนี้เหรอ เอ๊ะเปิดไม่ได้ หนังสือเหรอ What กุญแจอยู่ในหนังสือเดี๋ยวนะแล้วมัน <laughs> มันอยู่แค่ตรงนี้เองเหรอโถเอ้ยตูก็หาตั้งนานแม่เอ้ยมาเปิด เฮ้ย ห้องใต้หลังคาเอาแล้ว ไหนไหนไหนขึ้นไปดูหน่อย สวัสดีครับอุ้ย ทำไมน่ากลัวจัง น้อง พี่มีที่จะให้น้องไปไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยไป ไปคนเดียวพี่กลัวน้องต้องไปเป็นเพื่อนพี่เข้าใจไหม ไปขึ้นไปกัน มาโอ้โหโคตรน่ากลัว แต่เรามีน้องมาเราไม่กลัวนะ เออมาไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอ้ อุ๊ย ระหว่างน้องกับไอ้ภาพนี้ทุกคนว่าอะไรน่ากลัวกว่ากัน โอ้โหเดี๋ยวนะ ทำไมภาพที่นี่มันมืดมนจังเลยครับ โอ้โหเสียงบรรยากาศก็ surrounding เหลือเกินน้องนั่งนี่ก่อนนะ มามีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันสัญลักษณ์ไอ้ตัวน้องปะ เออว่ะแล้วนี่อะไรเนี่ย กดดูใกล้ๆได้ไหน ดูใกล้ๆเดี๋ยว ดูใกล้ๆที่แปลว่าโดนซวบ ตายแล้วผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ โอ้นี่มันตีนแมวนี่นา คืออะไรอะ แล้วนั่นอะไรครับ อ๋อแมวเหรอใช่ไหม โอ้ย เฮ้ย เอ๊ะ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร อ้าว26 ปี 2566อ๋อก็คือวันที่ปล่อยเกมหรือเปล่าอุ้ยเจ้าแมวหายไปแล้วนี่ เอ๊ะ เฮ้ยโอเคผมว่าเกมเต็มมาน่าจะมีอะไรน่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะ โอเคน่าจะหมดแล้วไปน้องกลับกันดีกว่า อ่ะกลับมานั่งที่เดิมแล้วน้องนะ อ่ะโอเคครับผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรที่เหลือให้ทำแล้วนะ หรือเอาเป็นว่าถ้าผมยังพลาดอะไรตกหล่นตรงไหนไปทุกคนก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ผมและน้องเด็กเปรต ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับผมมาบ๊ายบายคนดู บ๊ายบายบ๊ายบายครับ